ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 1 กันยายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิด วันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะ ดวงคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะคำพูดและการตัดสินใจหงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้นะคะหลาย ๆ คนนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าใครจะไปสอบราชการนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หลาย ๆ คนรอเงินคิดเรื่องเงินนะคะ ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ มีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการนะคะ ในช่วงนี้ติดต่อสถานที่ราชการนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ใครที่รอเงินนะคะ มีโอกาสได้เงินนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่รอข่าวดีเรื่องความรักนะคะ จะมีคนติดต่อมา มีคนคิดถึงนะคะ มีคนคิดถึงคุณนะคะ ในช่วงนี้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขท้ายบัตรประชาชนนะคะ เลขท้ายบัตรประชาชนแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีเขียว สีเขียว สีแดง แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 111 นะคะ 111 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ